สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ อุทุมพรพิสัยอยู่ที่ร้านตัดผมพรเกษาเปลี่ยนยุคใหม่แล้วครับนะครับอยู่ถนนศรีบุญลือครับตัดกับถนน
พรเกษา ถนนศรีบุญลือ
เทียบคุณใต้นะครับนี่ถนนซอยนะครับเป็นซอยอยู่นี่ท่านต้องขามไปนะครับ
เออ เข้าตลาด
ซอยวัดประชานิมิตรนี่ครับเจ้าของร้านครับเป็น
ตัว เข้าตลาด
สวัสดีครับ
ครับครับ
นี่ครับ
ตัวเข้าตลาด
เอิ่นคุณตาแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
เข้าตลาดวัดประชัย 87 ปี
87 ปีโอ้ขออนุญาตเอิ่นคุณตานะครับนี่คือเจ้าของร้านดั้งเดิมมาก
เออ
จักปีแล้วครับคุณตาครับ
54 ปีแล้ว
อยู่นี่บ่ตัดผมอยู่นี่
เออเปิดพศ12มันก็ต้อง 56
โอ้ ผมบ่ทันเกิดอยู่พ.ศ. 12โอ้
56ทีเนาะ
ครับ50กว่าปีครับ
56 ปีแล้ว
โอ้ครับผมวันนี้เพิ่นขายอันนี้นะครับคุณตาขายพวกเสียมพวกอุปกรณ์การเกษตรอยู่หน้าร้านด้วยครับพี่น้องอุทุมพรผ่านมาทางนี้ก็ไม่แวะอุดหนุนคุณตาได้
เออ
นะครับราคาตั้งแต่จักบาทครับคุณตาครับ
<laughs> มี100 200 300
โอ้พวกมีดพวกจอบพวกเฮ็ดเกษตรบ้านเฮานะครับ
ผมเออ เออมันมีทุกอย่าง
ปูวิถีเกษตรบ้านเฮานี่เป็นร้านโบราณนะครับเดี๋ยวผมจะพาป้าเบิ่งข้างหน้าร้านเนาะ
อืม เออ
ยามเช้าก็สิมีแม่ค้ามาขายตลาดเช้าเนี่ย
มีตลาดค้ามาขาย
เอกลักษณ์ของ พรเกษา
โลกนี้โน่นสาย
เสียมขายจอบขายเกี้ยวเกี้ยวบ้านเฮานะครับ
เออ
มีเบิดทุกอย่างนะครับ
เออมี
ก็เพิ่นว่าบ้านผมมาขายหลายหมูสร้างสองคนเพิ่นว่านี่ครับ
ครับ
คุณตา
อืม
โอ้สุดยอดเลย ไปเฮียนมาแต่ไสคือจังตัดผมเป็นคุณตา
ฮะ
คือตาไปเฮียนมาแต่ไส
บอกแต่ก็ หาตัดบ้านนอกแต่เขาร้านน้ำเงินนะ
บ่ บ่โอ
อืม้
ครับ วันนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่พ.ศ. 12เลย
เออเริ่มตัดมาเป็น อันหลัก ใหญ่ก็คือพศ12เขาก็ตัดแต่ก็
12
ก่อนเป็นหนุ่มมา
โอ้
เป็นหนุ่มก็ตัดเล่นไปเรื่อยเนาะ
อยู่นี่เลยเนาะ
บ่
โอ้ตั้งแต่ก่อนสิเป็นช่าง
เออก็
ก่อนสิมาเปิดร้านอยู่นี่
เออแต่ก็มีร้านมีของพวกพี่ชายนะ
อืม
เขาแต่ตัดอยู่ถนน เพียรโภชนกิจ
โอ
ทางใน้
คล้ายๆว่า
สมัยตัดมือนะ
ตัดบ่มีไฟฟ้าตัดแก๊กๆๆกันนะโอ้ครับครับ
เออ แต่ มันด้นแต่
ก็คือฝึกฝนมาจากพี่ชายเนาะมีร้านพี่ชายอยู่หั่นแล้วก็จนว่า
เออ
มีความรู้มีความชำนาญแล้วก็มาเปิดร้านอยู่นี่พ.ศ.
เออ
12นี่เปิดยาวเลยเนาะ
เปิดยาวเลย
โอ้บ่ได้มีเปลี่ยนเจ้าเลยอยู่นี่ สุดยอดดีๆครับนี่คือของโบราณอุทุมพรพิสัยครับร้านเก่าแก่
บ่ อืม
ความเป็นกันเองนะครับเออนี่คือ คนลูกค้าก็มีแต่รุ่นใดรุ่นลูกค้านี่เปลี่ยนไปบ่ครับช่วงใดที่ลูกค้าหลายที่สุดเลยช่วงที่ว่าคุณตาว่าตัดแบบพีคๆที่สุดเลย รุ่งเรื่องยุครุ่งเรื่องของร้านนี้นะ
โอ้ วางระวัง ร้านนอ12 13 14มีมาตลอดหลายอยู่
บ่ แต่ว่าก็มีต่อเนื่องที่ขันแสดงว่าบ่ห่างหายไปไสลูกค้า
แต่ห่างช่วงนี้ที่ช่วงโควิดมานี่
โอ้แค่กระทบตอนโควิดแต่ว่าปกติก็บ่ค่อยขาดลูกค้าปานใด
โควิด เออก็บ่ขาดไปไหนแต่มันห่างอยู่
โอ้ครับครับก็คือร้านเก่าแก่เนาะ
เออ
นะครับโอ้คุณตามื้อนี้มา
ตาก็มาเป็นหลักฐานก็มีเฮือนมีซ่านอยู่นี่
อยู่นี่บ่
ตัวนี้เช่าเขา
บ่ไผเฮือนคุณตาอยู่ไส
นั่นนี่แม่บ้านนั่งอยู่
นี่ครับมีร้านเนี่ยเจ้าของร้านอยู่นี่นะครับ
บ่นั่นลานหลังนั่นบุษบาน่ะ
บุษบาโอ้
ลูกสาว
นั่นภรรยาคุณตาบ่
เออ
คุณยายนะโอ้
เออใหญ่
บ่ โอ้นี่คุณตาเป็นร้านขายของเด้อครับขายของทั่วไปหมวหนึ่งเสื้อผ้าร่ม
ทั่วไปเออหลายพวก มีเบิดทุกอย่าง
โอ้ฝั่งนี้ก็ขายมาเซาตัวนี้คือเซาให้ธุรกิจตัดผม
เออตัดผมด้วย
ตัวนั้นก็คือบ้านนั้นมาอยู่ที่หลังแม่นบ่
พ.ศ. 20 สร้างขึ้น
แน่แสดงว่า สร้างได้นนตัดผมอาชีพตัดผมนี่ติ
เออนอนอยู่นี่แต่ก่อนนอนอยู่นี่
คือจากช่างตัดผมคือสามารถซื้อบ้านหลังเป็นหลังใดในอุทุมพรครับแต่ก่อนก็บ่ธรรมดาได้ครับมีบ้านใหญ่ซ้ำนี่เป็นคล้ายๆว่าอาคารพาณิชย์เลยล่ะเอ้าถ้าแม่นเปรียบเทียบซุมื้อนะ
เออ ห้องเดียวมันเป็นห้องเดียว
โอ้ครับสุดยอดดีๆครับนี่คือบรรยากาศนะครับมาเว้ากับคนเก่าแก่ในอุทุมพรพิสัยแหละครับที่ร้านเก่าแก่นำนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในร้านเนาะบัดนี้คุณตานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งบรรยากาศในร้านนี้เอ้า
อืม
นะครับนี่คืออาชีพที่สร้างงานสร้างคนสร้างครับผมเป็นผมครับสวัสดีครับสองท่านนี้เนาะที่แรกผมมาทายอุทุมพรเพิ่นก็ทักทายผมอ้าวก็เลยเอาอยากลองเปลี่ยนลุคใหม่ก็เลยมาตัดอยากย้อนยุคแน่นะครับย้อนยุคเป็นย้อนวัยบาร์เบอร์คือเก่าที่แต่ว่าการบริการนี่ดีเลยครับมีเอกลักษณ์คือการนวดการจ้านหนา ยังในเก่า ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับที่หน่อยเลย40 บาทข้างบนนี่60 บาทนะครับตัดมาแล้ว ครับเบิ่งในร้านภายในร้านนะครับป้ายเก่าแก่ อู้ตัดผมจะได้เงิน สุดยอดนะครับ พี่น้องอยู่ที่บ้านงานครับ ของแท้ครับคนโบราณแล้วก็มาแนะนำร้านเก่าแก่เนาะนะครับป้ายเพิ่น เปิดพ.ศ. 12ร้านนี้บ่ธรรมดานะครับเปิดที่นะครับ ความเก่าแก่ของร้านที่ป้ายดั้งเดิม นะครับ ป้ายดั้งเดิม ความคลาสสิก ความการตัดผมมาทาง
ภาพที่เขาแล้วแต่สมัยเก่าเอง นี่คือ
ครับครับ
ร้านภาพเป็นสมัยเก่าไทยไทยเนี่ย
ครับครับ เอาไปสนใจนะครับถนนศรีบุญลือซอยนั่นแหละครับซอย ขายจอกขายเสียมนั่นแหละบอกจ้างบ่ได้เนาะฮะ ที่ว่าขอบคุณพี่ทั้งสองครับครับผมตานะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณตานะครับวันนี้
ไปโชคดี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 
เผยแผ่ร้านเก่าแก่ของอุทุมพรพิสัยครับผม
ไปโชคดี รวยรวยรวย
ครับผม
<laughs>